สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนสิทธิ์ฮิตาชิครับผม วันนี้วางเว้นจาก ขับรถครับ ก็เลย วางเว้นเวลามืดครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมา อุดกระเบื้องรั่วครับอุดกระเบื้องรั่ว ครับ พอดีใช้กระเบื้องเก่า จากที่เขารื้อบ้านมาครับ เราซื้อกระเบื้องเก่า ซื้อกระเบื้องเก่า แต่ บาง บางบ้านบาง ร้านนะครับ บางแห่งเขาจะใช้น็อตเจาะครับ คือน็อตเจาะ เพื่อประหยัดลดต้นทุนนะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาอุดครับ อุปกรณ์ก็จะมีนี่ครับ เอาเลยนะครับ เพื่อการไม่เสียเวลา ผ้าเทปครับ ผ้าเทป อุดด้านล่างไว้นะครับ อุดด้านล่างไว้ อุดปิดเสร็จแล้วก็นี่ครับอุปกรณ์ชิ้นที่สอง กาวร้อนครับหยอดในรูเลย
คืออะไรวะ
หยอดในรูเลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ ปูน ครับปูนซีเมนต์ แล้วก็ขอเข้ามาครับ ปูนซีเมนต์อุดไปเลย หลังจากนั้นก็หยอดเข้าไปครับหยอดลงในรู ครับ
อุ้ยมันร้อนมากเลย
นี่ครับ เพื่อการลดต้นทุนครับเราคน
มิ่นมา มิ่นมา
ใช้แรงงาน
คุณมิ่น
ครับ เราซื้อกระเบื้องยางหนาพวกตราเสือพวก โก้แผ่นหนึ่งก็ตก สามสิบกว่าบาทหรือสี่สิบบาทนะครับ แต่นี่เราซื้อ เจ็ดบาทแปดบาทนะครับ นี่ครับ นี่ครับเรียบร้อยปูนนะครับนี่ครับเรียบร้อย แข็ง ดีกว่า ซื้อกระเบื้องใหม่ครับ เพราะว่านี่เราไม่ทำศาลาไว้นั่งเล่นหรือว่า
เอาไว้นอน
ไว้นอนก็ได้ครับนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับเนี่ยครับด้านล่าง
ไหนดู
นะครับเอา
ดูดู
เสร็จแล้วครับ
อืมไม่ดูแล้ววะ เนี่ยมันต้อง
แผ่นต่อไปครับนี่ครับตัวนี้ชัดเจนเลย
เอา
เรามีหลายอย่างครับ ที่ว่าใช้อุดได้
อืม
นี่ ตัด
ไม่เอา
วับเข้าไป ตัดเข้าไป แล้วก็อุดครับ ด้านล่างไว้ อะไรประหยัดได้เราก็ต้องประหยัด อืม เนี่ย
กาโดนโดน
กาวร้อนหยอดเข้าไป อะไรก็ได้นะครับเป็นสีไอ้กับประเภทพวกอ่า ผงซักฟอกหรือมาม่าอะไรก็ได้นะครับนี่หยอดลงไป ตบลงไป แล้วก็แต่งใหม่ นี่ครับ
มันโยนมา
นี่นิดเดียวก็ใช้ได้เลยครับนี่ครับ แข็งเป๊กเออ แข็งเป๊กโอ้ไอ้นี่สองรูสองรู เราซื้อ เอ่อ ชิ้นหนึ่ง เอ่อกระเบื้องแผ่นหนึ่ง เจ็ดบาทแปดบาทนะครับเราซื้อ เราซื้อกาวร้อนหลอดหนึ่งก็ แปะได้หลายอัน หยอดเข้าไปเห็นไหมครับ ทำง่ายๆเราประหยัดต้นทุนประหยัดได้ก็ต้องประหยัดยุคนี้ ถ้าเราซื้อแผ่นใหม่สี่สิบบาทหรือว่าห้าสิบบาทยี่ห้อดังๆห้าสิบบาท
เป็นหม้อไปช่วยปอกมั่ง
ส่วนมากเอ่อ พวก ประเภทโรงงาน เขาจะใช้เอ่อ ไอ้น็อตนะครับประเภทโรงงานโผเขาจะใช้น็อต เนี่ยเราไป หาซื้อตาม ร้าน ขายของเก่าเตาแก๊ส นะครับ ง่ายๆนะครับทำง่ายๆ
ก็นะ
หรือว่าใครอยากลองทำดูก็เอาไปได้นะครับ
กิโลนั้น
ปูนนะครับปูนขาวปูนซีเมนต์ ปูนซีเมนต์ ใครว่าฮิตาชิสิทธิ์ฮิตาชิทำได้อย่างเดียวคือขับแมคโครครับ ทำได้หลายอย่างสิทธิ์ฮิตาชิขับทำได้หลายอย่าง ซ่อมรถ เครื่องก็ได้ครับ พอดี วันนั้นผมได้ เอา คลัตช์รถเครื่องผ่าข้างครับผ่าคลัตช์รถเครื่องแต่ผมเสียดายไม่ได้เอา ทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ดูวิธีการถอดแผ่นคลัตช์นะครับ นี่ครับ ปูน
ก็เออ
แล้วก็หยอดกาวเข้าไป
โดนมาร์
ใช้ได้ครับแห้งวับวับวับปิดหน้าไปเลยวับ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  เนี่ยเท่านี้ก็
เสร็จแล้ว
อ้าวเสร็จแล้วลดต้นทุนง่ายๆครับ ก็คลิปนี้ครับ ห้านาทีมีประโยชน์นะ ถ้าเพื่อนๆ เอ่อ ถูกใจ คลิปนี้ ฝากเพื่อนๆกด subscribe ให้กับสิทธิ์ฮิตาชิด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ คลิปหน้าถ้าสิทธิ์ฮิตาชิ มีอะไร ดีๆเสนอกับเพื่อนๆนะครับ
อ๋อปอคุยคนเดียว
ก็ สิทธิ์ฮิตาชิก็จะเอามาเสนอให้นะครับ เพราะว่าช่องของสิทธิ์ฮิตาชินั้น ไม่ต้องไม่จำเป็นต้อง เกี่ยวกับเรื่องแมคโครอย่างเดียวครับเรื่องอื่นก็เอา ทำคลิปให้ครับ เพื่อเพื่อ ไม่เบื่อหน่าย ไม่เบื่อกัน แบบง่ายๆครับ เอานะครับ คลิปนี้สิทธิ์ฮิตาชิก็ ขอ จบกันเท่านี้นะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย